คาถาสวดพระธาตุประจำปีเกิด เมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้าเสด็จดับสังขารปรินิพพาน โทสนพราหมณ์แบ่งพระบรมสารีริกธาตุมอบแก่กษัตริย์เพื่อให้ประดิษฐานณสถูปต่างๆ ในครั้งแรกรวมแปดแห่ง ครั้นถึงรัชสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ได้โปรดให้รื้อพระสถูปเจดีย์ค้นหาพระบรมสารีริกธาตุนำมาแบ่งสรรใหม่บรรจุในพระสถูปที่สร้างขึ้นเป็นจำนวนถึง แปดหมื่นสี่พัน แห่ง และมอบให้พระเถระนำไปประดิษฐานสืบพระพุทธศาสนาที่ประเทศลังกา และนานาประเทศในทวีปเอเชีย เป็นเหตุให้มีพระบรมสารีริกธาตุแพร่หลายไปทั่ว แต่บัดนั้นเป็นต้นมา พระธาตุประจำปีเกิดนี้ตั้งแต่โบราณมีความเชื่อว่าเมื่อสิ้นอายุไข ดวงวิญญาณจะไปสถิตอยู่ตามพระธาตุเจดีย์ต่างๆตามปีที่เกิด และขณะมีชีวิตอยู่หากได้ไปนมัสการถือว่าได้บุญกุศลและทำให้อายุยืนนาน ปีมะโรง พระธาตุเจดีย์วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติพระธาตุเจดีย์วัดพระสิงห์ วัดพระสิงห์เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่ง ซึ่งประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชร ประดิษฐานอยู่ในวิหารลายคำ เมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์ ชาวเมืองจะอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ แห่ไปตามถนนรอบเมือง เพื่อให้ประชาชนสรงน้ำโดยทั่วถึงกัน แต่เดิมที่ดินบริเวณนี้เป็นตลาดเรียกว่าวัดลีเชียง จนถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด พระเจ้าผายูกษัตริย์องค์ที่ห้า ในราชวงศ์มังราย ทรงโปรดให้สร้างวัดนี้ขึ้น พร้อมทั้งสร้างพระเจดีย์สูง ยี่สิบสี่ ศอกองค์หนึ่ง เพื่อใช้เป็นที่บรรจุอัฐิพระบิดาของพระองค์ สถาปัตยกรรมสำคัญของวัดนี้ได้แก่ วิหารลายคำที่มีจิตรกรรมฝาผนังอันงดงาม พระอุโบสถ หอไตรที่มีปูนปั้นเป็นรูปเทวดาประดับ และเจดีย์ทรงกลมแบบล้านนา คำนมัสการพระธาตุพระสิงห์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมามิสิหิงคะพิมพัง สุวรรณาภิรัมมัง ลังกาชาตัง โสภาภิโสพัง สราภิกันตัง นะมามิหัง คำอธิษฐานขอพร ข้าพเจ้าขออาราธนา พระบารมีสามสิบทัศขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จนิพพานไปแล้ว มากยิ่งกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชะ พระพุทธานุภาพ พระสัมมานุภาพ พระสังฆานุภาพ พระบารมี พระโพธิสัตว์ พระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย และพระบารมีขององค์พระสมณโคดมบรมครู ขอให้ส่งพลังมายังตัวข้าพเจ้า จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าหายจากโรคภัยทั้งหลาย และสัพพเคราะห์ทั้งหลายในกายข้าพเจ้าจงสูญไปสิ้นไปด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าประสบความสุขความเจริญ และประสบความสำเร็จตามที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกประการด้วยเถิด ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความไม่มีและความไม่มีจงอย่าได้บังเกิดกับข้าพเจ้าต่อไป ขอให้การประกอบอาชีพของข้าพเจ้าประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไป ขอให้ข้าพเจ้าสมบูรณ์พร้อมทั้งด้วยอำนาจและตบะเดชสมบัติธนสารสมบัติและบริวารสมบัติ หากข้าพเจ้ายังไม่ถึงซึ่งนิพพาน ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปเกิดในตระกูลที่ดี เป็นผู้มีธรรมะบริสุทธิ์สมบูรณ์พูนสุขทุกประการด้วยเถิด